นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องดวงใจท่านชีคตอนที่ ยี่สิบแปด ในที่สุดเสียงหัวใจของลูกน้อยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็เต้นได้ดีขึ้น ทำให้คุณหมออนุญาตให้การะเกดกลับวังได้ การะเกดดีใจที่จะได้ออกจากห้องสี่เหลี่ยมที่มีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดที่เธอไม่ชอบเสียที เธอบ่นให้ฟาริดัง ฟาริดาฟังอยู่เสมอว่า เธออยากจะออกไปเดินเล่นในสวน สูดกลิ่นต้นไม้ใบหญ้ากับอากาศที่แสนบริสุทธิ์ ท่านชีคฮาซันลงทุนมารับยอดดวงใจของเขา แม้จะติดภารกิจก็ยังหาเวลาให้กับการะเกดของเขาคนสำคัญ ที่สำคัญเธอต้องเข้าไปอยู่ในที่ใหม่ที่เธอจะต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน ฝ่ายของการะเกดเองเมื่อได้รับความอำนวยความสะดวกด้วยการนั่งรถเข็นออกมาที่รถคันโต ท่านชีคก็ก้มลงอุ้มเธอ แต่การะเกดไม่ยอมด้วยความดื้อดึง เธอเอาแต่บีบมือของฟาริดาแน่น ฉันจะเดินเอง บอกเพียงสั้นๆแล้วค่อยๆลุกขึ้น เดินช้าๆไปที่รถ ท่านชีคก็ไม่ขัดใจ แต่ก็ยังคอยประคับประคองไปไม่ยอมห่าง พยาบาลที่ท่านชีคได้จ้าง คอยให้มาดูแลสุขภาพพลานามัยอย่างใกล้ชิดถึงสองคนก็ยังคอยเฝ้าตามประกบไม่ยอมห่าง โดยให้นั่งรถที่ขับตามมากระทั่งรถมาจอดทางด้านหน้าตำหนักใน การะเกดจึงยิ่งงง เพราะเธอควรจะต้องอยู่ที่ตำหนักเล็กๆที่เรียกว่าฮาเร็มของท่านชีค แต่ไงรถถึงได้มาจอดอยู่ที่นี่ ที่ที่เคยเป็นที่ต้องห้ามสำหรับเธอ แต่เพราะความโกรธและทิฐิจึงไม่ยอมถามออกไป ประตูถูกเปิดแบบอัตโนมัติ ท่านชีคที่เดินลงมาก่อนรีบคอยประคับประคองร่างบอบบางลงจากรถที่ค่อนข้างสูง การะเกดมัวแต่มองตำหนักใหญ่โดยไม่ระมัดระวัง เกือบก้าวพลาด อุ๊ย ร่างบางเซทว่าท่านชีคยังประคองร่างเล็กๆเอาไว้ได้ การะเกด ท่านชีคออกเสียงดุคนตัวเล็ก ทุกคนที่เห็นต่างพากันตกใจ เพราะถ้าพลาดอาจสูญเสียมากกว่าที่ใครจะคาดคิด การะเกดเองก็ตกใจ แต่ท่านชีคไม่ไว้ใจให้เธอเดินอีกต่อไปแล้ว เขาจึงตัดสินใจก้มลงอุ้มร่างเล็กๆนั้นขึ้นมาในวงแขนอันแข็งแกร่งเสียแทน ปล่อย ดิฉันเดินเองได้ อย่าดื้อนะการะเกด คำดุนั้นทำให้คนโกรธอีกคนจะต้องเงียบเสียง แล้วหันมาเกาะไหล่ที่กว้างกำยำนั้นเสียแทน ท่านชีคอุ้มพาหญิงสาวเข้าไปในตัวตำหนักหรูหราและกว้างขวาง การะเกดมัวแต่มองอย่างสงสัยว่าจู่ๆทำไมท่านชีคถึงได้พาเธอมาที่นี่ คณะผู้ติดตามต่างรีบพากันตามเข้ามาติดๆ ตอนนั้นนั่นเองท่านชีคก็พาเธอเข้ามาที่ตำหนักฝ่ายใน ห้องนอนอันใหญ่โตกว้างขวาง ทุกอย่างถูกประดับประดาด้วยสีทอง การะเกดถูกวางลงที่เตียงกว้าง เตียงสีขาวขลิบทอง ฟาริดาที่ตามมานั่งอยู่ข้างๆเตียง พร้อมรอยยิ้มกรุ้มกริ่ม ห้องใหม่ของเธอชอบหรือเปล่า การะเกดมองไปรอบๆ เธอไม่ยอมพูดกับท่านชีค จะว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นดีอยู่หรอก แต่เธอไม่เข้าใจเลยว่านางในฮาเร็มอย่างเธอมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ด้วยหรือ หรือเป็นเพราะเธอท้องลูกของเขา เลือดเนื้อเชื้อไขของท่านชีค เธอถึงได้อยู่ที่นี่ จนกว่าเธอจะคลอด อยากจะถามให้หายคลางแคลงใจ แต่เพราะยังโกรธจึงไม่กล้าถาม ไม่ แม้แต่จะมองใบหน้าอันหล่อเหลา ท่านชีคน้อยใจอยู่บ้างแต่ไม่คิดโกรธ เอาแต่ชี้นู่นชี้นี่บงการให้บรรดาสาวใช้คอยหาสิ่งที่ถูกใจมาให้ การะเกดค่อยๆลุกขึ้นเดินออกไปที่ระเบียง สูดอากาศบริสุทธิ์ภายนอก เธอเห็นสวนดอกไม้ทำให้เธอเพลินตาเพลินใจ ท่านชีคเดินเข้ามายืนเคียงข้าง เห็นใบหน้านวลใสดูมีความสุขมากขึ้น ท่านชีคก็รู้สึกดีมากขึ้นกว่าเดิม ชอบหรือเปล่า เสียงทุ้มถามเบาๆ แต่มีหรือที่คนโกรธจะยอมตอบคำถาม การะเกด จึงได้ยินเสียงถอนใจจากชายร่างโตที่ยืนเคียงข้าง ฟาริดา ท่านชีคหันไปเรียกคนสนิทของการะเกด ช่วงบ่ายช่างตัดชุดจะมาที่นี่ อย่าลืมดูแลความเรียบร้อยล่ะ ท่านชีคสั่ง ค่ะ ท่านชีครับคำแล้วก็รีบถอยไป เพื่อให้เวลาท่านชีคได้อยู่เป็นกับท่านนางของเธอตามลำพัง การะเกดพี่ต้องไปทำงานก่อน เขาพูดเบาๆ และการะเกดก็ยังคงนิ่งงัน ท่านชีคจึงขยับเข้าใกล้ เขากดจมูกลงที่ขมับของเธอและสูดกลิ่น กลิ่นหอมที่คิดถึง มือหนาโอบเธอไว้หลวมๆ การะเกดขยับตัวถอยห่างอย่างอัตโนมัติ แต่ทำไม่ได้เพราะเขายังคงกกกอดเธอไว้ อย่าโกรธพี่นานนักนะ พี่รู้ตัวว่าพี่ผิด พี่ขอโทษ เตรียมตัวเข้าพิธีกับพี่ครั้งนี้ พี่จะดูแลเกตอย่างดี ไม่ให้ใครมาทำให้เกตเสียใจ แม้แต่ตัวของพี่เอง โมโหก็ด่าพี่ ตบตีพี่ก็ได้ แต่อย่าทำมึนตึงกับพี่แบบนี้เลยนะ คนดี คนที่เคยใจร้าย อ่อนโยนต่อดวงใจอันเป็นที่รัก ทว่าความเจ็บปวดที่ฝังราก รอยแตกร้าว ยากที่จะประสานรอยร้าวนั้นได้ การะเกดจึงยังคงนิ่งเฉย ตอนที่ทำไม่คิด คิดได้เมื่อเกิดรอยร้าวนั้นไปแล้ว เสียงถอนหายใจจึงดังขึ้นอีกครั้ง พี่ทำงานอยู่ที่นี่นะ ไปหาพี่ที่ทำงานได้ตลอด หรืออยากจะทำงานเองก็ได้ ดาริมมันก็หายดีแล้ว พี่จะให้มันเอาพลอยมาให้ดูเป็นแบบ อ้อมกอดของท่านชีคที่เธอ ที่กอดเธอมันยังคงอบอุ่นและเธอก็โหยหา แต่เธออยากทำโทษเขา ให้เขาลองเจ็บแบบที่เธอเจ็บดูเสียบ้าง ชีคฮาซันเพ่งพิศใบหน้านวลที่ไม่หันมามองเขา เขาจึงยอมปล่อยมือและเดินจากไปเงียบๆ แม้จะรู้สึกเจ็บอยู่ลึกๆ ฟาริดาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ จึงเห็นรอยน้ำตาที่เอ่อคลอดวงตาคู่สวย ท่านนางของฟาริดาเจ้าขา เสียงเรียกนั้นทำให้การะเกดรีบเช็ดน้ำตาแห่งความน้อยใจออกไป ท่านชีคเปลี่ยนคำสรรพนามเรียกแทนตัวว่าพี่นานแล้ว และรู้จักใจเย็นมากยิ่งขึ้น และเธอเองก็หมดความไว้ใจ เธอจะไม่กลับไปขี้อ้อน งองแงเหมือนเด็กๆอีกแล้ว ความใส่ซื่อไม่ช่วยให้เขารักเธอหรือไว้ใจเธอได้เลย ฟาริดาจ๋า เข้าพิธีอะไรหรือจ๊ะ การะเกดหันมาถามคนสนิท ฟาริดายิ้มแก้มแทบปริ ท่านชีคมีคำสั่งแต่งตั้งท่านนางเป็นพระชายาของพระองค์ค่ะ ต่อไปฟาริดาจะเรียกท่านนางไม่ได้แล้ว แต่ท่านนางของฟาริดาจะเป็นพระชายาแล้วนะคะ คำพูดที่แสนดีอกดีใจของฟาริดาทำให้การะเกดตกใจ อะไรนะ นี่เธอกำลังจะเป็นพระชายาของท่านชีคอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้หรอ นี่เธอต้องฝันไปแน่ๆ จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคตอนที่ ยี่สิบแปด นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ